คำถามแรกนะครับที่เราจะมาตอบน้องๆกันในวันนี้ก็คือว่า รับตรงผ่าน Clearing House เนี่ยคืออะไร หรือที่น้องจะสงสัยกันว่าเจ้า Clearing House เนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว Clearing House เนี่ยนะครับน้องๆครับมันเป็นระบบครับมันเป็นระบบออนไลน์ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีไว้สำหรับให้น้องๆเนี่ยนะครับที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาผ่านรับตรงนะที่เข้าร่วม Clearing House นะฮะให้มาทำการยืนยันสิทธิ์หรือสละสิทธิ์เข้าศึกษาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะรับตรงเนี่ยนะครับที่เข้าร่วม Clearing House เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไงหมายความว่าอย่างนี้ครับน้องๆครับ เวลาน้องสมัครรับตรงเนี่ยรับตรงมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือรับตรงที่ไม่เข้าร่วม Clearing House พอไม่เข้าร่วม Clearing House หมายความว่าไงครับหมายความว่าน้องๆเนี่ยสมัครมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ผ่านการเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยเหล่านั้นก็จะให้น้องเนี่ยรายงานตัวยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษากับคณะหรือมหาวิทยาลัยโดยตรงนะครับนี่คือรับตรงที่ไม่เข้าร่วม Clearing House แต่สำหรับรับตรงที่เข้าร่วม Clearing House นั้นมันจะมีกระบวนการที่พิเศษกว่า รับตรงที่ไม่เข้าร่วม Clearing House ก็คือว่าเมื่อน้องเนี่ยมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์มีสิทธิ์เข้าศึกษาแล้ว มหาวิทยาลัยจะไม่ให้น้องๆเนี่ยรายงานตัวหรือยืนยันสิทธิ์เนี่ยกับมหาวิทยาลัยโดยตรงครับแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมอบนะรหัสชุดหนึ่งมาให้กับน้องๆครับเราเรียกว่ารหัสยืนยันสิทธิ์ตัวรหัสระบุตัวบุคคลเพื่อเข้าระบบยืนยันสิทธิ์ผ่าน Clearing House ครับเมื่อน้องๆได้รหัสยืนยันสิทธิ์นี้มานะครับนั่นหมายความว่านะนะน้องจะกลายเป็นคนคนหนึ่งนะฮะที่จะต้องมายืนยันสิทธิ์หรือมาสละสิทธิ์เนี่ยการเข้าศึกษาในระบบ Clearing House นั่นเองอ่ะพี่ดมขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับสมมติว่า อ่ะโอเคนะครับน้องๆเนี่ยผ่านการคัดเลือกนะครับอย่างเช่นกรณีที่หนึ่งนั้นน้องขอไข่นะครับผ่านการคัดเลือกรับตรงและมีสิทธิ์เข้าศึกษาเนี่ยหนึ่งโครงการที่เข้าร่วม Clearing House เพราะฉะนั้นเนี่ยหากน้องขอไข่เนี่ยนะฮะต้องการจะได้สิทธิ์เข้าศึกษาในโครงการนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อถึงช่วงเวลาที่ยืนยันสิทธิ์ Clearing House เนี่ยนะครับน้องขอไข่เขาต้องเข้ามาทำการยืนยันสิทธิ์ครับอันนี้เป็นเคสที่ง่ายเพราะติดแค่โครงการเดียว แต่กรณีที่สองก็คือว่ามันจะมีน้องอีกคนหนึ่งนะครับน้องกอไก่ครับนะผ่านการคัดเลือกรับตรงเนี่ยถึงสี่โครงการเลยที่มาเข้าร่วม Clearing House เพราะฉะนั้นเนี่ยหากน้องกอไก่จะต้องอาการสิทธิ์ในการเข้าศึกษาเนี่ยนะครับน้องกอไก่เนี่ยเมื่อถึงช่วงเวลาปุ๊บเนี่ยน้องกอไก่ก็ต้องเข้ามาเลือกยืนยันสิทธิ์แต่คราวนี้น้องกอไก่ติดโครงการที่เข้าร่วม Clearing House เนี่ยถึงสี่โครงการ ซึ่งน้องก็การยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องมีสิทธิ์เข้าศึกษามาแล้วนะครับมีสิทธิ์เข้าศึกษามาแล้วคราวนี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์ว่าไอ้สิทธิ์เข้าศึกษาของเราเนี่ยทั้งสี่สิทธิ์เนี่ยอย่างน้องกอไก่เนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยเขาจะสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกไปเรียนที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างกรณีของน้องกอไก่เนี่ยนะครับก็จะต้องเลือกจากสี่เนี่ยให้เหลือเพียงแค่หนึ่งโครงการที่ตัวเองเนี่ยอยากจะไปเรียนอยากจะเข้าศึกษามันก็จะเข้าทำการไปกดยืนยันสิทธิ์ในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นสังเกตไหมฮะน้องไม่ว่าจะเป็นเคสกรณีของน้องขอไข่หรือน้องกอไก่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่ มีสิทธิ์เข้าศึกษาแล้วผ่านการคัดเลือกแล้วแล้วต้องการมายืนยันนะยืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะได้เข้าไปเรียนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเลย หรือแบบไม่มีสิทธิ์เข้าศึกษาเลยในโครงการรับตรงเนี่ยนะฮะที่มันเข้าร่วม Clearing House จึงไม่เกี่ยวข้องนะฮะกับ Clearing House ใดๆทั้งสิ้นเลยพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าฉันไม่ติด ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นถูกไหมพอน้องไม่มีสิทธิ์ใดทั้งสิ้นเนี่ยน้องก็ไม่จำเป็นต้องมายืนยันสิทธิ์หรือสละสิทธิ์เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามแรกที่จะตอบว่า Clearing House คืออะไรบ้างเนี่ยสรุปง่ายคือ Clearing House คือระบบสำหรับนะฮะคนที่มีสิทธิ์เข้าศึกษานะครับ เข้ามาเพื่อทำอะไรครับเพื่อยืนยันสิทธิ์หรือกดสละสิทธิ์ในการเข้าศึกษาแค่นั้นเองครับและนี่คือคำตอบของคำว่า Clearing House คืออะไรครับ